ความที่ได้พูดถึง ต้นรายการนะครับ อาจารย์ภูมิรัตน์ทักษาธิพงศ์อดีตผอ.สำนักข่าวกรองแห่งชาติคอลัมน์กรองข่าวมาเล่าใน Post Today
ค่ะ
ได้พูดถึง 2 เดือนนับตั้งแต่คสช.ยึดอำนาจเนี่ยคสช.ได้รับคำชื่นชมจากประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ สะท้อนจากโพลสำนักต่างๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่ประชาชนพอใจคืองานด้านความมั่นคงและกระบวนการยุติธรรม พยายามทำกฎหมายให้เป็นกฎหมายคืนความยุติธรรมให้ประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรง แต่อย่างไรก็ตามยังมีเหยื่อความรุนแรงและครอบครัวอีกจำนวนมากที่รอคอยความยุติธรรมจากคสช.หลังจากที่ผิดหวังจากรัฐบาลชุดที่ผ่านมา ถ้าทำได้เพราะอยู่ในวิสัยที่จะทำได้คสช.จะได้รับความนิยมเพิ่มอย่างท่วมท้น
อืม
นอกจากคืนความยุติธรรมให้พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณแล้วก็ควรจะคืนความยุติธรรมให้กับครอบครัวของเหยื่อที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากการกระทำของตำรวจทั้งที่หน้ารัฐสภาและลานพระบรมรูปทรงม้าเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 51 ที่ทำให้น้องโบเสียชีวิต เช่นเดียวกับคสช.ควรคืนความยุติธรรมให้กับคดีคุณสนธิลิ้มทองกุล ที่ถูกคนร้ายใช้อาวุธสงครามยิงถล่มกลางกรุงเมื่อวันที่ 17 เมษายน 52 อย่างกับเป็นเมืองขบอยบ้านป่าเมืองเถื่อนที่ไร้กฎหมาย ซึ่งเป็นความน่าอับอายของประเทศชาติที่มีกลุ่มคนใช้อาวุธสงครามไล่ยิงเหยื่ออย่างอุกอาจกลางเมืองหลวงผ่านไปหลายปีแล้วตำรวจยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายได้เลย ต่อไปถ้าไม่พอใจใครผู้มีอำนาจก็ให้ลูกน้องเอาอาวุธสงคราม มายิงถล่มฝ่ายตรงข้ามกลางกรุงแบบนี้อีกหรือ
อืม
ในปี 53 มีการใช้ความรุนแรงด้วยการใช้อาวุธสงครามยิงเป้าหมายทางราชการและเอกชนแทบจะเป็นรายวัน ตั้งแต่ต้นปี 53 รวมทั้งยิงถังน้ำมันระเบิดเสาไฟฟ้าแรงสูงยิงวัดพระแก้ว โดยมีเป้าหมายเพื่อล้มรัฐบาลอภิสิทธิ์แต่คดีไม่มีความคืบหน้าเลย นอกจากนั้นคสช.ต้องเร่งคืนความยุติธรรมให้กับครอบครัวของพลเอกร่มเกล้าธุวธรรมและทหารที่เสียชีวิตและบาดเจ็บระหว่างวันที่ 10 เมษายนถึง 20 พฤษภาคม 53 ซึ่งเขาเหล่านี้ได้ออกมาปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งที่ถูกต้องตามกฎหมายขอคืนพื้นที่เพื่อฟื้นฟูความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองจากผู้ก่อเหตุจลาจลมีการใช้อาวุธสงครามยิงต่อสู้และทำร้ายทหารจนบาดเจ็บเสียชีวิตเป็นหลายคนในการนี้คสช.จะได้ทำคดี 6 ศพที่วัดปทุม ที่มีการกล่าวหาว่าทหารเป็นฝ่ายกระทำให้กระจ่างชัดเสียทีเพราะทหารมีข้อมูลในเรื่องนี้หมดแล้ว เป็นการคืนความยุติธรรมให้แก่ครอบครัวของเหยื่อที่วัดปทุมและคืนความเป็นธรรมให้แก่ทหารด้วย ทหารหลายคนถูกรัฐบาลชุดเก่าตั้งข้อหาจนตกเป็นผู้ต้องหา ถูกกรมสอบสวนคดีพิเศษกดดันและต้องขึ้นศาลมาหลายปีกำลังรอความยุติธรรมที่จะได้รับจากคสช.เราเชื่อว่าเวลานี้คสช.กำลังเร่งรัดช่วยเหลือทหารเหล่านี้อยู่อย่างเร่งด่วนซึ่งสามารถใช้มาตรา 44 เช่นเดียวกับกรณีของพลตำรวจเอกพัชรวาทได้ เพราะจะไม่มีใครว่าเลยเนื่องจากเป็นการ ให้ความยุติธรรมแก่บรรดาทหารหาญที่ช่วยฟื้นฟูความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองขณะนั้น นอกจากนี้คอลัมน์นี้ก็ได้พูดถึงการคืนความยุติธรรมให้กับคดีการเสียชีวิตของ เอกยุทธ อัญชันบุตรนะครับคนผิดต้องได้รับการลงโทษญาติพี่น้องของเอกยุทธกำลังรอความยุติธรรม
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงการชุมนุมของกปปส.ที่ผู้ชุมนุมที่ชุมนุมอย่างสงบสันติปราศจากอาวุธถูกคนร้ายใช้อาวุธสงครามยิงขว้างระเบิดใส่ เป็นการกระทำที่โหดร้ายป่าเถื่อน เหยื่อและครอบครัวของผู้เคราะห์ร้ายเหล่านั้นก็กำลังรอความยุติธรรมจากคสช.
อืม
สรุปสุดท้ายคุณภูมิรัตน์บอกว่าที่ผ่านมา2 เดือนตำรวจยุคใหม่ภายใต้คสช.เร่งรัดสืบสวนจนสามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้หลายรายและกำลังขยายผลต่อไปยึดอาวุธสงครามได้มากมายที่กลุ่มอำนาจยุคก่อนเตรียมใช้ในการตอบโต้ทหารและทำร้ายประชาชน ทำให้เหยื่อและครอบครัว มีความพอใจและมีความหวังว่าคสช.จะช่วยคืนความยุติธรรมและความสุขให้แก่ประชาชน ประชาชนหวังว่านอกเหนือจากคืนความยุติธรรมให้กับทหารแล้วคสช.จะคืนความยุติธรรมให้แก่ประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงด้วยคสช.เป็นความหวังและที่พึ่งสุดท้ายของพวกเขาเพื่อสร้างมาตรฐานทางสังคมที่มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมาคนทำผิดต้องได้รับโทษและคนไทยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับก็ฝากกันไว้นะครับ
ค่ะ